เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใคร donate
ไม่ต้องงอนขออีกครับครับ
ขออีกเดี๋ยว คิวจอย donate ให้เดี๋ยวคิวจอยคิวจอย คิวจอยอะไรเนี่ยเขาเมื่อตาเหลียวต้องเหลียวตาตามไม่ <laughs> เดี๋ยวเอาเงินมาจากไหนร้อยหนึ่งเดี๋ยวสวัสดี daddy ด้วยนะสวัสดี เอ็ม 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 ด้วยนะสวัสดีวินุนะจ๊ะนะครับสวัสดีอากิตะสวัสดีนันนิกะ
ขออีกอีก
ขออีกอีกอะไรเนี่ยไม่ต้อง donate ให้แล้ว <laughs> ไม่ต้อง donate ไปเก็บเงินไปกินข้าวไป <laughs> ไม่ต้อง donate ใคร donate อ่ะใช่ใช่ donate ทำไมไม่ต้อง donate หรอกจริงจริงไม่ต้อง donate เออจริงครับ
ขออีกครับ
ขออีกครับไม่บอกว่าไม่ต้อง donate ใครใครมันโดนใครมัน donate ตีเลยนานิกะขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่ต้อง donate เข้าใจไหม <laughs> ไม่ต้อง donate จะไปต้องโอน <laughs> รวยกันเหรอไม่ต้องไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้เอาจริงๆนั่งฟังก็ได้พิมพ์ขอมาก็ได้จริงๆอ่านหมดอยู่แล้วนะไม่ต้องไม่ต้อง donate ก็ได้จริงๆนะนะเสียดายเงินนะเสียดายเงินเอาเอาเงินแบบซื้อชาบูไหมซื้อชาบูซื้อชาบูซื้อแบบซื้อ skin ปรบมือไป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 ที่ไปที่ไปที่
สู้สู้พอเกินไปแล้ว
สู้ๆพอเกินขอบคุณ daddy เลมอนเดี๋ยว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 อะเดี๋ยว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 นับศูนย์ผิดหรือเปล่าหน่วยสิบร้อยเดี๋ยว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 แปลกๆเดี๋ยวโอนมาอะไรมาอะไรมาเยอะขนาดนั้นน่ะฮัลโหลเดี๋ยวอะไรมาเยอะขนาดนั้นน่ะเกินไปเกินไปเดี๋ยวไอฮัลโหลหนึ่งพันบาทใช่แพงเกินไปเกินไปถ้าจะให้ก็สิบยี่สิบบาทไม่ต้องใส่ศูนย์มาขนาดนี้ก็ได้นะเกินไปเกินไปเกินไปเดี๋ยวนั่งฟังเฉยๆก็ได้ไม่ต้อง donate donate ทำไมไม่ต้อง donate นั่งนั่งฟังเฉยๆนั่งฟังเฉยๆนะโอ้โหน่ากลัวเกินไปคนดูรอบนี้น่ากลัวเกินจะตีเสียเดี๋ยวจะใครเด็ด
หนูขอดูโมเดลเต็มหน่อยพี่
หนูขอดูโมเดลเต็มหน่อยไอ้ขอดูโมเดลเต็มไม่ต้อง donate ก็ได้ไหมอ่ะจริงๆขอบคุณเบลด้วยนะสองร้อยบาทสองร้อยบาทบอกว่าใส่ยี่สิบก็พอถ้าเรื่องเกินเกินเวลามากคุณใครสั่งใครสอนให้ใส่ศูนย์มาสามสองกี่ตัวนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองตัวเนี่ยใส่ใส่ใส่ตัวเดียวก็พอแล้วศูนย์ตัวเดียวเดี๋ยว
สิบไม่พอต้องร้อย
เดี๋ยวใครว้าคุณวินุเจ็ดร้อยสามไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้น